อืมเพลงนี้มากับแปลว่า ยุคนั้นใกล้เข้ามาแล้ว
ครับ
ยุคใหม่ในโลกเก่า กับยุคเก่าในโลกเก่ากำลังจะมาเชื่อมกัน
อ๋อ
เออเป็นโลกสองยุค
ครับ
นี่เนาะ เออ นี่ถ้าเรามีศีลมีธรรมเนี่ยจ้ะ ประพฤติธรรมรักษาศีลให้บริสุทธิ์ จะเจอแต่ผู้มีศีลมีธรรมที่บริสุทธิ์
อ๋อ
อายตนะมันจะดึงดูดกัน
ครับ
ขี้เมาก็เข้าวงเหล้า
อา
นักการพนันก็อยู่ในวงเดียวกัน
ครับ
ผู้มีศีลมีธรรมก็จะดึงดูดเข้ามาแล้วเราจะเจอ เรื่องมหัศจรรย์และสิ่งมหัศจรรย์เออ หรือเชื่อทีเดียวแต่ก็เป็นความจริง
ครับ
เออนี่นะ อืม คอยบ่อยากเว้าเด้อ
อยากรู้อยากรู้
เออ เอ อนี่นะ
ว้าวน้อย
อ่าโอเค <laughs> อยากอยากเบิ่งบอ
อยากเบิก
อยากฟังบอ
อยากฟัง
อ้าวฟังเลย เมื่อพระบรมศาสดา <laughs> ทรงเห็นพระนานาง หรือว่านางมหาประชาบดีโคตมี มีน้ำพระเนตร ไหลอาบทั้งสองแก้ม เพราะทรงรู้สึกเสียพระทัยที่ไม่มีพระอสีติมหาสวก รูปใดยินดีรับผ้าสาดก ที่พระนานางตั้งใจนำมาถวายเลยแม้สักรูปเดียว
เออ
โอ้ทำ เอาชีวิตไปเดิมพันเลยแล้วทำโดยพิธีกรรมวิธีพิเศษ หวังถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างน้อยก็ พระมหาสาวกอสีติมหาสาวก
ครับ
โอ้ ไม่มีสักองค์เลยนี่นะ มีแต่องค์สุดท้ายเนี่ย ซึ่งเป็นพระบวชใหม่ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
อาชิตภิกขุ บวชใหม่
ครับ
เพราะว่าองค์สุดท้ายแล้วนี่ เอ๊ะ นี่เนาะ อ่าอ่าไม่มีใครรับก็ไม่ได้แล้ว รักษาศรัทธาไว้
ครับ
กับไม่ทราบเรื่องเหมือนกัน ก็เพิ่งบวชใหม่ๆ <laughs> เหมือนตอนครูผู้ใหญ่บวชใหม่ๆเหมือนกัน อยู่ในหอฉัน โอ้ มีแค่สองแถวนั่น
อ้าว
พระพุทธองค์จึงทรงเข้าใจ ว่าทำไมพระนานางถึงรู้สึกน้อยใจเช่นนั้น
ครับ
และทำไมท่านอชิตภิกษุ ภิกขุถึงเป็นผู้ที่ได้รับผ้าสาดกของพระนานางในครั้งนี้
อืม
แต่นั้นพระองค์พระพระพุทธองค์จึงทรงใช้โอกาสในครั้งนี้ ที่จะประกาศให้พระนานาง รวมทั้งเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายได้รับรู้ไปพร้อมๆกันว่า ท่านอชิตะผู้เป็นภิกษุที่รับผ้าสาดกจากพระนานางของพระองค์ในครั้งนี้
นะ
จริงๆแล้วเป็นผู้ที่สมควรได้รับผ้าสาดกคู่นี้เป็นอย่างยิ่ง
ครับ
อ่านเนื้อละเอียดนี้นะจ๊ะ เพราะในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า หรือเพียงหนึ่งอสงไขยปีเศษเท่านั้น
เออ
ท่านจึงได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ต่อไป
สา
นี่นะ หรือเพียงหนึ่งอสงไขยเศษนี่ครูไม่ใหญ่ว่าเอานะจ๊ะ
ครับ
เพราะในอนาคตภายภาคหน้า อชิตตภิกขุเนี่ยจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ต่อไป นี่นะ แม่ครูไม่ใหญ่อยากถวายผ้าสาดกจังเลย
อืม
นี่เนาะ
เออ
เรานิมนต์เนี่ยที่ต่างนะ
ครับ
อืม นี่เนาะ
ครับ
เราถวายผ้าสาดก แด่ พระมหาเถระที่ สมควรแก่ผ้าสาดกนี้นะ
ครับ
โอ้ เดี๋ยวต้องไปกราบหารือท่านกัน
ครับ
นี่เนาะโอ้ ก็คงจะดีนะ
ดีครับ
โอ้ แต่อารมณ์จอยก็แสงพุ่งเด้อ
เออ
แต่อารมณ์บ่จอยแสงก็บ่ค่อยพุ่ง
ครับ
<laughs> เออ แปลว่าก็ต้องนั่งดีๆนะ
ครับ
ให้ใจใสๆตลอด นี่ถ้านึกถึงหลวงปู่อยู่เรื่อยๆนะ แสงพุ่งเด้อ
เออ
เออ แต่บ่ค่อยนึกนี่นะ
แสงวูบเลย
แสงบ่ค่อยพุ่ง แสงบ่ค่อยออก อยากให้แสงพุ่งบ่
บอยา ยา
อยากก็ต้อง นึกถึงหลวงปู่ องค์พระดวงใสๆกลางกายนะ
ครับ
แสงก็พุ่ง มบแมบมบแมบชวบชวบนี่นะ กำลังเพิ่งหัดเว้า
ครับ
เวลาพระองค์ยังทรงตรัสเรียกพระอานนท์ ให้ไปนำบาตรของพระองค์มา เมื่อพระอานนท์ได้นำบาตรของพระพุทธองค์มาแล้ว มาถวายพระองค์แล้ว พระบรมศาสดาก็ทรงประคองบาตรด้วยพระหัตถ์ทั้งสองข้าง
อืม
พร้อมกับทรงอธิษฐานจิตคือนึกนิดเดียว
ครับ
ว่าบาตรใบนี้เป็นบาตรของเราพระตถาคตเจ้า ผู้ใดมีกำลังบุญที่คู่ควรกับบาตรใบนี้ ขอให้ผู้นั้นจงนำบาตรมาคืนแก่เรา
อ๋อ
นี่นะจ๊ะ
ครับ
คือยืนเฉยๆแล้วเนี่ย ไม่ถึงไม่ต้องโยนอย่างนี้
ครับ
โยนไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่ผู้มีอานุภาพ
ครับ
นี่นะ ตั้งเฉยๆวื้อเอ
นี่ ว้า
อ โยนนี่ไม่ใช่หรอก ไม่ไม่
ครับ
ขนาดไม่ใช่พระบรมศาสดาสัมพุทธเจ้าเวลารับของกันยัง
อา
ยืน
อา
นะห่างระหว่างนู้นถึงนี่
เออ
อ่าท้ายห้องนี้
ครับ
วื้อเอ
ว้าว
อ
โอ้
เดี๋ยวก็จะยาวอย่าเลย
อ้าวอ้าว
ทันทีที่ สิ้นคำอธิษฐานจิต ก็คือท่านนึกนิดเดียว
ครับ
เพราะอย่างท่านคือคำว่าอธิษฐานจิตเราจะได้เข้าใจ พอนึกออกแต่จริงท่าน นึกนิดเดียว นึกผมไม่ได้นึก บาตรของพระพุทธองค์ก็ได้ลอยขึ้นไปในอากาศแล้วก็อันตรธานหายแวบไปทันทีเลย นี่นะตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
นี่นะ ค่อยๆศึกษาไปเพราะเราเรียนอนุบาลนะ
ครับ
อย่าไปอะไรกันมากมายนะ มีเพลงมีภาพมีพูด ภายหลังจากที่บาตรของพระพุทธองค์ได้หายวับไปในอากาศแล้ว พระสารีบุตรผู้เป็นอัครสาวก เบื้องขวา
ครับ
ซึ่งเป็นเลิศกว่าภิกษุอื่นทางด้านดวงปัญญา
ครับ
คือเข้าใจเรื่องราว ธรรมะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้สอนให้ได้แตกฉานกว่าผู้อื่นทั้งหมด ก็ได้ทราบถึงความ ตั้งพระทัยตั้งใจ ในการที่พระบรมศาสดา ทรงแสดงออกมาให้เห็นก่อนใครทั้งหมดเลย
โอ้
พระสารีบุตรท่านทราบ
ครับ
และอยู่ถัดมาด้วย
ครับ
พระองค์ทรงมีความ ทราบว่าพระองค์ทรงมีความตั้งใจ ที่ใจตนเองและเหล่าพระอสีติมหาสาวกทั้งหมดเนี้ย นี่เป็นความคิดคำนึงของพระสารีบุตรนะจ๊ะ
ครับ
ไปตามหาบาตรใบนี้มา ถวายคืนแด่พระบรมศาสดา
ครับ
สัมมาสัมพุทธเจ้าตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
แต่ถึงแม้ว่าพระสารีบุตรจะสามารถ รู้ หรือทราบพระประสงค์ของพระพุทธองค์ก็ตาม
ครับ
แต่ก็ไม่ถึงกับสามารถเข้าใจในพระประสงค์ที่ สมบูรณ์ที่แท้จริง ของพระพุทธองค์ว่า จะให้ไปตามหาบาตร ไปเพื่ออะไร
ครับ
ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
เข้าใจในระดับหนึ่ง
ครับ
ว่าอ่าอย่างนี้ก็แปลว่า ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
พระมหาสาวกก็ต้องไปตามหาบาตร
ครับ
เพราะท่านต้องมีบาตร
ครับผม
จะได้ออกไปบิณฑบาต
ใช่
นี้เนาะ
ครับ
ตอนนี้หลายแห่งแล้วนะจัดตักบาตร
ครับผม
เออนี่นะ
ครับผม
<laughs> ก็อย่าลืมไปใส่บาตร
ครับ
เออ นี่เนาะ
ครับ
อืม ว่าแล้วพระสารีบุตรก็ได้ขานอาสา ที่จะนำบาตรมาถวายคืนแด่พระบรมศาสดาเป็นรูปแรก โดยท่านได้เหาะลอยขึ้นไปบนอากาศ
ครับผม
เหาะลอยขึ้นไป
ครับ
วืด ไม่ใช่แบบซูเปอร์แมน ไม่ใช่นะ
ครับ
นะ ด้วยอภิญญานั้นลอย แล้วก็ทำการตรวจตราหาบาตรของพระองค์ โดยดวงปัญญาอันเป็นเลิศของท่าน ตรวจดู แหมขนาดเหาะกันไปแล้วก็เป็นเลิศทางด้านดวงปัญญาเนี่ย น่า จะทราบว่าบาตรเนี่ยไปอยู่ตรงไหน
ครับ
เพื่อจะได้ไปหาถูก
ครับ
ขนาดเม็ดฝนที่ตกลงมาในจักรวาลยังนับได้ว่ามีกี่เม็ด
เออ
เออ นี่เนาะ
ครับ
นี่ใบเดียว เออ
ใหญ่กว่าคน
อาใหญ่นี่นะ <laughs> ใหญ่กว่าเม็ดฝนเนี่ย
ครับผม
น่าจะเห็นชัดกว่า
ครับ
อาจจะไม่นี่ตาม
ใช่
ความคิดคำนึงของเรา
ใช่
เออ แต่ว่า
ครับ
หลังจากเวลาล่วงเลยไปผ่านไปได้ไม่นานนัก
ครับ
ก็ยังมองไม่เห็นเนี่ย
โอ้
ท่านจึงรู้ตัวว่ากำลังบุญของท่านคงไม่เพียงพอ
ครับ
ที่จะนำบาตรของพระองค์มาถวายคืนแด่พระบรมศาสดาเป็นแน่
ครับ
ถ้าเราเป็นท่านเห็นเช่นนั้นเนี่ยเราควรจะทำยังไง
ครับ
เออถูกต้องจ้ะ <laughs> เออ เออท่านจึงได้เหาะกลับมาพร้อมกับมือที่ว่างเปล่าเออตามทันไหม
โอ้ อา
นี่นะมือที่ว่างเปล่าโอ้ จากนั้น องค์ถัดไป
ครับ
พระโมคคัลลานะ ผู้เป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้าย ซึ่งเป็นเลิศกว่าภิกษุอื่นทางด้านการแสดงฤทธิ์โอ้
อ๋อ
องค์นี้เรื่องฤทธิ์นี่
ครับ
นี่นะ หายห่วงเลย
ครับ
ก็ได้ขานาสาที่จะไปตามหาบาตรมาถวายคืนแด่พระบรมศาสดาเป็นรูปต่อไป
ครับ
และในทันทีที่ท่านออกไปตามหาบาตร
ครับ
ก็เหาะไปเช่นเดียวกันนะจ๊ะท่านก็ได้แสดงฤทธานุภาพอันเป็นเลิศของท่าน เพื่อช่วยในการตามหาบาตรของพระพุทธองค์
ครับ
เช่น อาจจะนะจ๊ะอาจจะอาจจะปาฏิหาริย์กายออกไปยังเยอะแยะมากมายช่วยกันหา
ครับ
นี่เนาะ เพื่อแต่ละกายแยกกัน
ครับ
<laughs> แยกกันไปตามหาบาตร
ครับ
อาจจะนะ
ครับ
ใช้วิธีอย่างนี้เป็นต้น นอกเหนือ นอกเหนือจากเหาะไปตามลำพังเนี่ยเรื่องอะไรเรา นี่นะ บุบเออ เรียกว่าที่ลับที่แจ้งที่แห้งที่เปียกต้องหาบาตรให้เจอ นี่นะจ๊ะ ถึงแม้ท่านจะเป็นเลิศกับภิกษุรูปอื่นทางด้านการแสดงฤทธิ์มากขนาดไหนก็ตาม แต่ถึงกระนั้นพระโมคคัลลานะก็ไม่สามารถนำบาตรมาถวายคืนแด่พระองค์ได้ นี่องค์ที่สองแล้วนะพระสาวกซ้ายขวาแล้วนะ เราตัดตอนมากันแล้วกัน พระอนุรุทธะ ซึ่งเป็นเลิศกว่าภิกษุอื่นทางด้านทิพจักษุเออเรียกว่าไม่มีอะไรกำบัง ทิพจักษุของท่านได้ แม้เวลาฉันท่านยังดูสัตว์โลกเลย เออ นี่เนาะ คือมองดู มันเพลินดีเนี่ย นี่เนาะ เมื่อท่านได้อาสาที่จะไปตามหาบาตรไปถวายคืนแด่พระบรมศาสดาแล้ว ท่านก็ได้ใช้ทิพจักษุอันเป็นเลิศของท่านเล็งแลหาบาตรของพระพุทธองค์ในทันที อย่าเลยว่าในด้านทิพจักษุนี่ท่านเกียรตินิยมเหรียญทองนะ เออนี่ที่เราพอจะเข้าใจได้ เป็นเอตทัคคะนะ ก็ตรวจตราเพราะปกติท่านก็ใช้ตรวจตาดูสัตว์โลกการเวียนว่ายตายเกิดภพภูมิอะไรต่างๆนี่การมาพบโลกพบโลกภพ มองดูตลอดหมด อย่างนี้นะจ๊ะ สัตว์โลกตายจากนี้ไปเกิดตรงนั้นจากนั้นมานี่ ไม่มีอะไรกำบังได้เนี่ย แล้วก็ไม่เคย นอนเลย ถึงยี่สิบห้าปี หลังไม่เอน ไม่ทราบตอนทางไงเนอะ ใช่ไหมลูกใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม
ไม่นอนเลย ยี่สิบห้าปีสองห้า นี่นะเออ นี่นะ เออ ไม่นอนอ่า คราวนี้โลกสมาบัติอย่างเดียว ถึงแม้ว่าท่านจะใช้ทิพยจักษุตรวจดูสัตว์โลกอยู่ตลอดเวลา ด้วยความเป็นเอตทัคคะทางทางด้านนี้ แต่ไม่ว่าท่านจะตรวจตาดูสักแค่ไหน ก็ไม่ปรากฏว่าบาตรของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปรากฏให้เห็นในข่ายญาณทัศนะของท่านเลย ไม่เห็นไม่เห็น เออ นี่นะ โอ้ นอกจาก พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ พระอนุรุทธะ จากขานาสาที่จะไปตามหาบาตรมาถวายคืนแด่พระบรมศาสดาแล้ว พระสีติมหาสาวกทั้งหลายซึ่งแต่ละรูปล้วนเป็นเลิศทางด้านต่างๆ ก็ได้ขานอาสาที่จะไปหาบาตรมาถวายคืนแด่พระพระบรมศาสดาด้วยเช่นกัน คือทุกรูปนี่ทรงอภิญญาทั้งสิ้นนะอภิญญาหก เหาะเหินเดินอากาศได้ นี่นะจ๊ะ เดินอากาศเหมือนเดินแผ่นดิน เดินในน้ำก็ได้ไปใต้น้ำได้ ไปในอากาศได้ เหมือนนกบินอย่างเงี้ย เออ แต่ไม่ว่าจะล่วงเลยไปผ่านไปนานสักเพียงใด ก็ยังไม่มีพระอสีติมหาสาวกรูปใดที่จะสามารถ นำบาตรมาถวายคืนแด่พระบรมศาสดาได้เลยแม้แต่สักรูปเดียว ในสุดพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงรับสั่งกับท่านอชิตตภิกษุ ผู้บวชใหม่ว่า อชิตตา เธอจงไปนำบาตรของพระตถาคตมาสิเออ คงจะต้องติดตามตอนต่อไป พระศรีอริยเมตไตรจ้ะ
เราเกิดมาช้าเกินไปจึงได้ยินแค่เรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมา เราไม่ได้เห็นลักษณะมหาบุรุษ อีกทั้งพุทธลีลา ไม่ได้ฟังพระธรรมเทศนา โปรดเราให้ได้บรรลุธรรม แต่อีกไม่นานเท่าใด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นา ผู้ทรงมีพระฉัพพรรณรังสี แผ่ครอบไป หมื่นโลกธาตุ ตลอดเวลา ทรงพระนามว่า พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตรพระศรีอริยเมตไตร พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร พระองค์ท่านจะบังเกิดขึ้นมาใหม่ เมื่อมนุษย์อายุขัยได้แปดหมื่นปี ทรงสร้างบารมีมายาวนานกว่าแปดสิบอสงไขยจะมีผู้บรรลุธรรมมากมายพระศาสนาจะยืนยาวได้เกือบสองแสนปี โลกจะเป็นดังคล้ายสวงสวรรค์ เป็นโลกแก้วแห่งความอัศจรรย์ที่มีแต่ความศิวิไล พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร
พระเจ้าสังขบรมจักรพรรดิผู้บังเกิดในยุคนั้น จะสละราชสมบัติพร้อมรัตนเจ็ดประการอันเกรียงไกร อีกทั้งทวีปน้อยใหญ่
ออกบวชด้วยใจที่เลื่อมใส ในพระบรมศาสดา
ยากนักหนาที่ผู้มีบุญญาบารมี จะบังเกิดขึ้นมากมายในยุคสมัยเดียวกัน โอ้อัศจรรย์ โอ้อัศจรรย์ โลกในอุดมคติ ยุคเหนือความฝันจะบังเกิดขึ้นมา อีกไม่นานแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง แค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระ ศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง